อย่างที่พี่เคยได้อะพี่เคยยกโต๊ะให้เขาเว้ยพี่ยกให้เขาสามโต๊ะพี่ได้มาสามร้อยไอ้เหี้ยแค่ยกโต๊ะนะเว้ย สวัสดีครับผมถาจอห์นสันนะครับวันนี้นะครับผมมีข้อมูลมาแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับเป็นเรื่องที่แบบว่าคนน่ะสงสัยกันเยอะมากก็คือทำงานร้านเหล้าเนี่ยมันได้เงินดีจริงหรือเปล่าผมบอกก่อนเลยนะว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมทำงานมาค่อนข้างเยอะนะครับเริ่มจากการช่วยลุงนะครับแล้วก็ไปทำงานที่มันได้เป็นเงินเดือนมั่งที่เขาเรียกงาน full time งานประจำอะไรเงี้ยแล้วก็มี part time งานที่เป็นรายวันแล้วก็แบบขายเสื้อผ้ามือสองขายของอะไรเงี้ยเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์อะไรเยอะแยะแต่ผมอยากจะบอกว่างานที่ผมได้เงินดีที่สุดนะครับก็คืองานที่ผมทำร้านเหล้าครับก่อนอื่นเลยครับเดี๋ยวผมจะแบ่งประเภทของร้านเหล้าที่เพื่อนๆรู้จักเนี่ยเป็นสามประเภทนะครับอันนี้ผมแบ่งเองนะผมไม่รู้ว่าในหนังสือในเน็ตอะไรมันมีหรือเปล่านะแบบแรกอ่ะก็คือเป็นผับรู้จักผับไหมไอ้ผับที่เป็นแบบตึกใหญ่ๆเข้าไปแบบปุ้ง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 แล้วแบบที่สองนะครับก็คือแบบร้านนั่งชิลแต่วงเล็บแนวแบบผู้ใหญ่นั่งถ้านึกไม่ออกก็นึกแบบร้านอาหารริมน้ำแต่จะเน้นไปทางเหล้าเบียร์มากกว่าและแบบพวกป๋าๆพวกเสี่ยๆอะไรเงี้ยชอบไปนั่งนะฮะแล้วก็แบบที่สามก็คือเป็นร้านนั่งชิลแต่ว่าจะเป็นร้านที่วัยรุ่นไปนั่งเคยเห็นไหมแบบว่าร้านเนี้ยแม่งแต่งแบบแนว street จ๋าเลยแนวแบบวัยรุ่นน่ะมีแต่วัยรุ่นเข้าไปนั่งไม่มีผู้ใหญ่ไปนั่งอ่ะผมจะแบ่งเป็นสามอย่างนะเดี๋ยวผมจะมาขยี้ทีละลักษณะให้เพื่อนๆฟังเลยนะครับว่าลักษณะมันเป็นอย่างไรกระบวนการข้างในมันเป็นยังไงแล้วก็เงินแต่ละแบบเป็นยังไงเรื่องของยาเสพติดมีไหมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับผมมาเริ่มที่แบบแรกนะครับแบบผับผับที่พี่เคยไปทำเนี่ยพนักงานจะมีค่อนข้างเยอะมีหลายฝ่ายเรื่องของการจ้ำจี้จ้ำไชเนี่ยจะไม่ค่อยมีเพราะว่าส่วนมากลูกค้าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็จะมีพวก วี ไอ พี อ่ะพวกป่าป่าตำตำ อะไรอย่างนั้นนะฮะพวกแขก วี ไอ พี อ่ะก็มีแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ไปยุ่งในส่วนนั้นเขาต้องให้พนักงานที่แบบว่า professional หน่อยไปบริการพวกเขานะฮะก็ลักษณะงานก็จะเป็นพี่ว่ามันเหมือนต่างคนต่างอยู่อะเหมือนว่าถ้าใครรู้งานตัวเองก็ไปทำงานตัวเองอะไรแค่นั้นแล้วก็เรื่องของเพื่อนร่วมงานค่อนข้างที่จะดีนะถ้าเราสนิทกับเขาเราอะไรกับเขาแต่ด้วยความที่เราเป็นเด็กนะฮะส่วนมากคนที่ทำงานเราจะเป็นคนที่มีอายุพี่เจอมาก็สามสิบขึ้นทุกคนนะเราจะไปคุยอะไรกับเขาอะเขาก็คุยเรื่องครอบครัวเขาเรื่องบอลเรื่องอะไรอะไรเงี้ยเราเป็นเด็กเราก็เข้าไปอะไรกับเขามาไม่ได้แต่พูดถึงตามหลักก็นิสัยดีนะครับแต่ก็จะมีบางคนนะที่จะแบบว่ามีเรื่องของยาเสพติดก็จะชวนแบบชวนเราไปลิไปลองแบบว่าเฮ้ยน้องมาใหม่เหรอไปไอ้นี่กับพี่เปล่าอะไรประมาณเนี้ยคือมันมันมีแน่นอนนะครับซึ่งเราเป็นเด็กใหม่เนี่ยเราก็ต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีนะครับบอกเลยว่าผลที่ตามมาที่หลังเนี่ยมันไม่ดีแน่นอนนะครับส่วนเรื่องของเรื่องเงินเนี่ยพี่บอกตามตรงนะว่างานในผับอะได้เงินน้อยกว่าพี่ไม่รู้นะว่าที่อื่นอะเป็นยังไงแต่ว่าที่พี่เคยทำทั้งสามแบบนะพี่ได้งานในผับอ่ะพี่ได้น้อยกว่าพี่ได้วันละไม่ถึงสองร้อยหรือเปล่าวะเออน่าจะวันละไม่ถึงสองร้อยแล้วก็ส่วนทิปเนี่ยบอกเลยว่าได้ยากมากเพราะว่ากลุ่มลูกค้าส่วนมากจะเป็นวัยรุ่นเนาะก็แน่นอนว่าวัยรุ่นน่ะมาเที่ยวก็จะพกเงินมาจำกัดอะนะเวลาให้ตังค์เนี้ยก็จะให้ตังค์พอดีและเรื่องในผับอีกเรื่องหนึ่งนะที่พี่อยากจะเตือนน้องๆเลยนะครับก็คือเรื่องของยาเสพติดมันมีแน่นอนครับผมต่อให้ ข้างผับแม่งเป็นป้อมตำรวจมีจริงๆมันค่อนข้างน่ากลัวนะและแบบตอนที่พี่ไปอ่ะพี่แบบใส่ๆเลยเว้ยพี่แม่งไม่รู้เรื่องอ่ะค่อนข้างใจแตกนะเฮ้ยเหี้ยแม่งทำกันในนี้เลยเหรอวะมันแบบมันเหมือนมันไม่ได้แคร์อะไรเหมือนในผับทุกคนก็แบบเมาเมาอ่ะงงงอันตรายนะแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบว่าเราก็พูดไม่ได้เนาะเพราะว่ามันต้องขึ้นอยู่กับ เอออะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้าใครจะทำเนี่ยต้องเป็นคนที่คิดได้ต้องเป็นคนที่รู้จักห้ามใจตัวเองอะแบบที่สองก็คือเป็นร้านชิลที่ป่าป่าเสียๆนั่งพี่บอกเลยว่าแบบเนี้ยแม่งเงินดีสุดเว้ยเพราะว่าจะเป็นพวกแขกแบบที่มีตังอะเขาจะให้เงินค่อนข้างหนักนะอย่างที่พี่เคยได้อะพี่เคยยกโต๊ะให้เขาเว้ยพี่ยกให้เขาสามโต๊ะพี่ได้มาสามร้อยไอ้เหี้ยแค่ยกโต๊ะนะเว้ยโต๊ะแม่งไม่ไกลมากเลยยกจากแค่ตรงนี้มาตรงนี้ขยับเหมือนขยับโต๊ะให้เขาอะไอ้เหี้ยกูได้มาสามร้อยเออก็คิดดูคือพวกเนี้ยเหมือนเขามาเพื่อที่จะแบบว่าเสียตังค์เว้ยลักษณะงานอะเอาจริงลักษณะงานคล้ายๆกันแต่เพื่อนร่วมงานแบบแบบเนี้ยดีกว่าเว้ยเพราะว่ามันเป็นร้านเล็กๆใช่ไหมพอมันเป็นร้านเล็กๆก็จะคุยเข้าถึงพนักงานกันง่ายและพนักงานที่พี่เจออะพี่ยังรู้สึกดีกับทุกคนอยู่เลยคือแบบว่าทุกคนนิสัยดีแล้วก็แบบเป็นที่ปรึกษาให้พี่ได้อะอย่างวันแรกที่พี่ไปอย่างเงี้ยพี่ไม่ได้ทิปเลยสักบาทเว้ยแล้วก็มีพี่พนักงานคนหนึ่งแบ่งทิปให้พี่อะโอ้แบบพี่โคตรดีใจเลยได้ทิปกับเขาอะไรเงี้ยเออพี่ได้เป็นรายวันรายวันค่อนข้างที่จะได้เยอะกว่าวันละสองร้อยห้าสิบมั้งมันไม่ถึงค่าแรงขั้นต่ำก็จริงนะเว้ยแต่เรื่องทิปอะไรเงี้ยแม่งได้หนักนะพี่เคยได้สูงสุดพี่เคยได้วันละ พันห้าร้อย คือแบบเยอะมากแล้วพี่เคยเฉลี่ยเล่นๆน่ะบางทีพี่ก็ได้ พันห้าร้อย มั่งได้เจ็ดร้อยมั่งได้แปดร้อยมั่งพี่เฉลี่ยเล่นๆพี่ได้ประมาณเดือนนั้นน่ะเกือบ สามหมื่น น่ะแบบที่สองเนี่ยพี่แนะนำนะถ้าใครจะไปทำค่อนข้างที่จะได้เงินดีส่วนเรื่องของยาเสพติดเนี่ยไม่ค่อยมีนะส่วนมากจะเป็นบุหรี่แบบที่สามเป็นอะไรที่ได้เงินน้อยสุด ตามภาษาครับร้านชิลวัยรุ่นไอ้เหี้ยแม่งพกเงินมาพอดีบางคนแม่งพกเงินไม่พอด้วยมัดจำไว้ก่อนอะไรเงี้ยสนิทกับพ่อค้าโอ้โหกูบอกเลยได้เงินน้อยมากแต่ความสนุกอ่ะพี่ให้เต็มสิบเว้ยคือแม่งสนุกแม่งมันคือทุกคนมันเหมือนมันรุ่นเดียวกันอ่ะมันคุยกันได้คุยกันง่ายมันไม่เหมือนแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองเนาะเอาจริงๆถ้าใครแบบสายเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนเงี้ยไปทำแบบที่สามก็โอเคแต่ได้เงินน้อยหน่อยแต่เหมือนว่าเอออยู่ด้วยใจไม่ได้อยู่ด้วยเงินอะไรเงี้ยเออแบบว่าไงจิโก้ไอสัตว์ เรื่องของเงินนะก็คือได้เป็นแบบรายวันเหมือนกันก็ได้วันละร้อยร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยแล้วก็ทิปน้อยเออมันก็น้อยอะแต่ว่ามันได้แบบได้ feel ไงได้เพื่อนซองหญิงอะหญิงหญิงอะดีเว้ย เออ แหมไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนพี่ปิมเลย <laughs> ก็พี่จะบอกเตือนน้องๆทุกคนว่าการที่เราจะไปทำงานเงี้ยพี่บอกเลยว่าถ้าพี่มีลูกนะพี่ก็จะไม่ห้ามลูกนะเว้ยเหมือนว่าให้ลูกอะไปเปิดประสบการณ์เหมือนเป็นการเช็คลูกด้วยเว้ยดูดิว่าลูกเราอะแม่งจะสู้สังคมได้ป่ะจริงๆการทำงานร้านเหล้าอะเป็นการเปิดสังคมอีกมิติหนึ่งเลยนะเว้ยเพราะเราเจอคนค่อนข้างหลากหลายแล้วก็แบบว่าเหมือนไปเจอด้านมืดของโลกอะปกติเราอยู่แต่โลกตอนเช้าใช่ป่ะเด็กๆทุกคนอะผมเชื่อเลยไม่อยู่แต่โลกตอนเช้าเว้ยไอ้เหี้ยมีแต่พวกมึงอะนอนดึกไอ้สัตว์มึงเลยอยู่โลกตอนกลางคืนอันนี้ไม่เกี่ยวนะแต่พอเข้าสู่โลกตอนกลางคืนปุ๊บ ก็จะมีพวกร้านเหล้าเนี่ยจากตอนเช้าเงี้ยมึงเห็นแบบว่าไอ้เหี้ยเพื่อนห้องข้างแม่งโคตรตั้งใจเรียนเลยแม่งใส่แว่นโคตรเนิร์ดอะตกคืนแม่งไปถอดแว่นเต้นในร้านเหล้าก็มีเอออย่างนี้มันก็มีคือมันเหมือนเป็นการเปิดโลกอีกแบบเลยเว้ยได้คิดกับตัวเองนะได้เรียนรู้ตัวเองแต่ว่าบางคนทำแล้วไปในทางที่ไม่ดีก็มีนะครับอย่างเช่นเพื่อนร่วมงานของพี่คือเข้างานมาพร้อมกันแล้วก็แบบคุยแบบสนิทกับลูกค้าลูกค้าให้กินเหล้ามันก็กินลูกค้าให้แบบว่าไปทำอะไรบ้าๆโลมันก็ทำได้เงินไงจนสนิทกับลูกค้านะครับแล้วก็มีแบบว่ามีการไปลองยาเสพติดกับลูกค้า และตอนนี้คือมันก็เสียคนไปนะครับติดคุกอย่างที่พี่บอกแหละสังคมมันจะเข้ามาอย่างที่พี่บอกแต่มันก็อยู่ที่ตัวเรานะครับว่าเราจะรับหรือไม่รับเราก็รับแค่สิ่งที่มันดีๆพอเนาะอะไรที่มันไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็พยายามที่จะปฏิเสธมันเราไปทำงานเราไปทำเพื่อที่เราจะมีเงินมาซื้อของที่เราอยากได้หรือว่าเลี้ยงดูพ่อแม่มาช่วยเหลือที่บ้านแบ่งเบาภาระที่บ้านนะครับไม่ใช่ไปทำงานเพื่อให้ตัวเองอ่ะเป็นคนไม่ดีให้พ่อแม่เสียใจนะครับแทนที่เราจะไปทำงานแล้วเราได้เงินกลับมาให้พ่อแม่กลับกลายเป็นว่าต้องให้พ่อแม่เอาเงินไปให้เราในโรงพักนี้มันก็ไม่ได้เนาะพี่ก็อยากจะฝากไว้นะใครมีข้อสงสัยอะไรเงี้ยเม้นบอกพี่ด้านล่างได้นะเว้ยพี่จะไปตอบให้ทุกคนเลยเรื่องแปลกๆเรื่องแบบ dark ๆอะไรเงี้ยเออก็ลองคอมเมนต์ถามพี่ได้พี่ค่อนข้างที่จะผ่านโลกมาเยอะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดประสบการณ์ดีๆจากพี่ถาจอห์นสันนะครับผม โอ้ยหมาอยู่ไหนหมาอยู่ไหน อาการออกครับน้องๆก็คือของมันเริ่มขาดแล้วนะ เอ้ยมุกนะมุกอย่าอย่า <laughs> มุกมุกมุกเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ